ช็อกโรงแรมหรูบนเกาะสมุยลงทุน สี่ร้อย ล้าน เตรียมเปิดให้บริการ โดนยกเค้า สามร้อยสี่สิบแปด ห้อง ทรัพย์สินเกลี้ยง เสียหาย เจ็ดสิบ ล้าน รวบตัวคนร้ายได้ หก ราย วันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พันตำรวจเอกยุทธนาสิริสมบัติ ผู้กำกับสภ.บ่อผุด อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี สั่งการให้พันตำรวจโทโคจร ลาน้ำเที่ยง สารวัตรสอบสวน พันตำรวจตรีพานุมาตรชูเกื้อ สารวัตรสืบสวน นำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดป้องกันปราบปราม และชุดสืบสวน ร่วมกับร้อยเอกอดุล พรหมบุตร หัวหน้าชุดปฏิบัติการ กอรมนภาคที่สี่ พื้นที่เกาะสมุย นำกำลังเจ้าหน้าที่ทหารเข้าตรวจสอบภายในเฉวง บูกากูล เดอะทีควิง หมู่สอง ตำบลบ่อผุด หลังรับแจ้งจากนางยมนาภูลสวัสดิ์เจ้าของโรงแรม ว่ามีคนร้ายเข้าไปลักทรัพย์สินในโรงแรมจำนวนมาก เสียหายหมดทั้งโรงแรม เมื่อเจ้าหน้าที่ไปถึงที่เกิดเหตุพบว่าโรงแรมหรูที่เคยเห็นกลายเป็นโรงแรมร้างในชั่วพริบตา เมื่อถูกคนร้ายเข้าไปก่อเหตุลักทรัพย์สินภายในโรงแรมทั้งหมด ห้องพัก สามร้อยสี่สิบแปด ห้อง ที่ตกแต่งเรียบร้อยพร้อมเปิดให้บริการกลายเป็นห้องร้าง โดยคนร้ายเข้าไปเอาทรัพย์สินทุกอย่างภายในโรงแรม ตั้งแต่สายไฟ หลอดไฟ ปลั๊กไฟ โต๊ะ เก้าอี้ เตียงนอน ชักโครก เครื่องทำน้ำอุ่น ฝักบัว ผ้าม่าน เหล็กราวบันได ราวกันตก โครงหลังคา กระจก ประตูไม้ หน้าต่าง เครื่องปรับอากาศ ปั๊มน้ำ ลิฟต์ ต่อมาเจ้าหน้าที่เดินสำรวจภายในตัวอาคารทั้งหมดพบว่าห้องพักทุกห้องถูกทำลายเพื่อเอาทรัพย์สินไป สายไฟถูกกองตามพื้น ฝ้าเพดานถูกทำลาย กระจกแตกกลาดเกลื่อน และยังพบหัวตัดแก๊ส ถังลมแก๊ส เครื่องมือช่างและอาหารอยู่ในที่เกิดเหตุอีกด้วย คาดว่าเป็นของคนร้ายที่เข้ามาก่อเหตุ จากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจเก็บรวบรวมหลักฐานร่องรอยของคนร้ายที่เข้ามาก่อเหตุครั้งนี้ พร้อมกับตรวจสอบภาพวงจรปิดบริเวณใกล้เคียงย้อนหลัง เพื่อหาหลักฐานรถยนต์และบุคคลที่เข้าออกในพื้นที่ดังกล่าว เพราะเชื่อว่าต้องมีการทำงานเป็นกระบวนการใหญ่และทำมาประมาณ สาม เดือนนางยมนาภูลสวัสดิ์เจ้าของโรงแรมบอกว่าโรงแรมเพิ่งสร้างเสร็จลงทุนไป สี่ร้อย ล้านบาท ตกแต่งเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยพร้อมที่จะเปิดให้บริการ แต่มาติดช่วงโควิด สิบเก้า ระบาดจึงเลื่อนกำหนดเปิดออกไป คาดว่าคนร้ายเข้ามาก่อเหตุในช่วง สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมา ช่วงแรกที่มีการก่อสร้างตกแต่งห้องพักจะเข้ามาดูบ้าง แต่เมื่อสร้างเสร็จก็ปิดล็อกห้องทุกห้องไว้ คิดไม่ถึงว่าจะเจอเหตุการณ์แบบนี้ ครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งใหญ่ที่สุดของเกาะสมุย คนร้ายอุกอาจมาก โหดมากที่ทำได้ขนาดนี้ค่าเสียหายรวมกว่า เจ็ดสิบ ล้านบาท นางยมนาบอกอีกว่าคนร้ายเข้ามาก่อเหตุน่าจะเป็นพรรคพวกกัน เมื่อรู้ว่าไม่มีคนเฝ้าสถานที่ก็มาลักทรัพย์สินกัน ก็อยากให้เจ้าหน้าที่ทำตามกฎหมายอย่างเต็มที่ อยากให้ดัดนิสัยคนพวกนี้ให้เข็ดหลาบ อยากให้เจ้าหน้าที่เข้มงวดเกาะสมุยต้องอาศัยการท่องเที่ยว ถ้านักลงทุนได้ข่าวแบบนี้แล้วใครจะกล้ามาลงทุน หลังจากนี้ก็จะไม่คิดซ่อมแซมแล้ว เพราะไม่มีกำลังที่จะทำ คงต้องปล่อยให้กลุ่มทุนที่สนใจเข้ามาทำต่อล่าสุดเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บ่อผุด และกอรมนภาคสี่ พื้นที่เกาะสมุย เข้าจับกุมผู้ที่เข้ามาก่อเหตุลักทรัพย์สินโรงแรมดังกล่าวได้ ผู้ต้องหา หก คน พร้อมของกลางชุดแก๊สตัดโลหะหนึ่งชุด สว่านไร้สายหนึ่งอัน ชะแลงหนึ่งอัน ค้อนหนึ่งอัน กระเป๋าพร้อมเครื่องมือช่างหนึ่งอัน และขยายผลค้นบ้านของนายอภิวัฒน์ สงวนนามสกุลอายุ สามสิบห้า ปี ที่ซอยศาลเจ้าหมู่หนึ่งตำบลบ่อผุด เจ้าหน้าที่พบของกลางเป็นเหล็กขนาด สอง นิ้วคูณ สี่ นิ้ว หกสิบ ท่อน ชุดแก๊สโลหะ หนึ่ง ชุด รถบรรทุก หก ล้อ หนึ่ง คัน จึงได้ทำการบันทึกตรวจยึดทรัพย์สิน พร้อมนำตัวผู้ต้องหาทั้งหมดส่งพนักงานสอบสวนสภ.บ่อผุดดำเนินคดีข้อหารักทรัพย์และขยายผลต่อไป